หลายๆคนแบบว่ามีเขาบอกว่าตอนที่เราขึ้นร้องเพลงแล้วแบบไปเจอกันสามคนเลยพี่พงษ์แล้วก็วุ้นเส้นด้วยแต่ว่าพอเราขึ้นร้องเพลงแล้ววุ้นเส้นก็ออกจากงานเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อวันนั้นเหมือนเหมือน อ๋อพี่เขาจะมีงานต่อหรือเปล่าของที่เอมมี่มอลอะไรเงี้ยเขาอาจจะรีบไปอีกงานค่ะ
อืม
อืม อันนี้คือเราทราบใช่ไหมคะ เรารู้ใช่ไหมว่าแบบเราขึ้นแล้วแบบ
พี่เขาไป
พี่วุ้นกลับเลย อะไรอย่างเงี้ย มีใครแบบได้บอกเรา
ก็ไม่นะคะไม่ไม่ได้แปลว่าอะไรมั้งไม่รู้เหมือนกันชาก็ไม่ทราบไม่ได้คุยเลยอะค่ะ
แต่วันนั้นก็เห็นใช่ไหมครับว่า
เขาไป
เห็นแบบเห็นพี่เขาในงานอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
เห็นผ่านๆนะคะใช่แต่เขาก็มีเพื่อนๆของเขาชาก็มีเพื่อนๆของชาไงคะ
อืม อืม
รู้สึกว่าคนก็ยังโยงไม่จบสักทีกับเรื่องแบบนี้
หยุดโยงได้แล้วมั้งนานแล้วนะ <chuckles>
แต่หลายคนงงว่าอ้าวทำไมพี่วุ้นเส้นถึงกลับอะไรอย่างงี้เพราะไม่อยากเจอหน้าอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ตอนนั้น
คำถามเขางงเหมือนกัน
ไม่มั้งฉันไม่อยากคิดอะไรแบบนั้นน่ะ
อืม
ก็ ต้องถามเขาแล้วแหละแต่แต่แต่ฉันไม่ไม่ได้อยากจะคิดอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นไงคะ วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเหงาไหมคะ?
ไม่เหงาเลยค่ะเพื่อนโสดเยอะมาก <laughs>
เออ ฉลอง ฉลองกับคนโสด โสดเหรอคะ เพื่อน ๆ หรือยังไงเอ่ย?
เพื่อนๆโสดไปกับรัศมีแขไปอะไรอย่างงี้กลุ่มเพื่อนเฮลเฮลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
มีหนุ่มๆให้ดอกไม้บ้างไหมครับ
อืม
ก็มีนะคะมีค่ะใช
คือ คือห่นุ่ม ๆ ที่มาจีบหรือว่า หรือเพื่อน ๆ
ก็ ประมาณนั้นน่ะค่ะใช่แต่ก็ไม่ได้อะไรอะค่ะยังไม่ได้เป็นอะไรกันหรืออะไรแค่ใครเข้ามาก็ เราก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอะเนาะเราก็โสดด้วยก็ ก็ถ้าดูดีถ้าคิดว่าใช่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ใช่ค่ะ
หนุ่ม หนุ่มคนนั้นใช่บิ๊กไหมคะบิ๊กทองภูมิ
เป็น
ฮะ
อ่ะมีมันมันมีมันมีมันมีคนพูดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าว่าสนิทกับบิ๊ก
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย ว่า กับบิ๊กไม่เราถ่ายละครด้วยกันเราสนิทกันเราคุยกันหัวเราะ ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อไม่มีอะไร
อืม
เห็นบอกคนที่ให้ดอกไม้นี่เป็นคนในหรือนอกวงการ
ไม่มี
ที่เราให้
นอกค่ะนอก
อ๋อ ไม่ ไม่มีคนในวงการ
ไม่มีค่ะ
<chuckles> แส
ค่ะ
แสดงว่ามีคนมาจีบหลายคนอยู่ใช่ไหมคะ?
ก็มีบ้างก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง
อืม
มีข่าวว่าเหมือนเป็น
ไม่
เป็นปีมัตตภูมิ
ฟิล์ม ฟิล์มรัฐภูมิ
อ๋อใช่ค่ะพี่พี่ฟิล์มเอ่อเขาทำเขาทำเอ่อธุรกิจที่ขายของออนไลน์ขายถ้าทำทำเว็บไซต์ทำเว็บไซต์เอาของไปขายซึ่งลิปสติกของชาก็เอาไปขายในนั้นก็เลยก็เลยคุยก็คุยคุยเรื่องงานกันแล้วก็ด้วยการที่อยู่ในวงการด้วยก็เลยก็เลยคุยกันแบบว่าก็ก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแล้วค่ะ
ดูคลิกไหมคะ
เห็นว่าเราไปสวีทหวานกันที่เกาหลีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ตอนนั้นเขาจะไปที่นั่นอยู่แล้วแล้วก็เลยแวะไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ชาก็ไปเล่นไปเล่นสโนว์บอร์ด กับเพื่อนๆมีคุณแม่ไปด้วยไปกันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยเขาก็เลยไปเล่นด้วยเพราะเขาเล่นเก่งมากอะ
ส่วนตัวเขามีทีท่ามาจีบเราบ้างไหมครับแบบว่าอยากทำความรู้จักสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือรู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเท่านั้นน่ะค่ะ
อืม
คือเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ทำธุรกิจ
ฟิล์มนี่ถือ
หรือทำธุรกิจ
ใช่ทำธุรกิจแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เป็นก็คุยคุยกันก็สนิทใจแล้วก็ แล้วก็เหมือนอยู่ด้วยแล้วก็มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดูเหมือนไม่มีโอกาสคลิกไหมคะกับฟิล์มเนี่ย
ไม่อะค่ะ <laughs>
ทำไมอะครับ
ไม่ไม่ได้ทำหน้าไม่ไม่ไม่ได้ทำหน้าเลยไม่ได้ปฏิเสธอะไร
เหมือนเราปฏิเสธ เหมือนเราเหมือนเราปฏิเสธไปเลย
แต่ก็ไม่ไม่คือชา
มันไม่มันไม่ได้รู้สึก
คือตอนเนี้ยชายังตอนนี้ชายังไม่ได้เจอคนที่ใช่เลยนะ
เป็นเพราะเราไม่เปิดใจหรือยังไงอะไร
พี่ฟิล์มมีแบบมีมาจีบมีมาอะไรอย่างงี้ไหม
ยังไม่เปิดใจเอาจริงๆเราก็เจออะไรมาพอสมควรน่ะเรา
อ๋อ
เราเรามีแฟนมามันสามปีกว่าเราก็อยากจะเบรกบ้างนะจริงๆมันก็เหนื่อยอะแบบ อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำรู้จักตัวเองให้มากขึ้นรู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร
อืม
ให้มันแบบมากขึ้นกว่านี้
พี่ฟิล์มมีมาจีบ
เออ
หยอดคำหวานอะไรเราบ้างไหมนอกจากแบบ
ถ้ามาจีบเราถ้าเราถ้าสมมติว่าเขามาจีบเราโอเคไหมถ้าพี่ฟิล์มมาจีบ ถ้าพี่ฟิล์มมาจีบ
ชาตอบไม่ได้จริงๆอะฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไงอะเพราะว่า มันมันยังไม่ได้คิดอะไรประมาณนั้นหัวเราะอะไร <laughs> อะไร
แก่ไปใช่ไหมแก่ไป่
ไม่ ไม่ใช
ฟิล์มแก่ไปใช่ไหม
อะไรนะคะ
ฟิล์ม
ฟิล์มแก่ไป
แก่ไปใช่ไหม
ว้าย โหใจร้ายมากเลยอะไม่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 ได้แปลว่าอย่างนั้นค่ะ
แสดงว่าแบบนี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นเลยถ้าเกิดพี่ฟิล์มจะแบบมาทำความรู้จักมากกว่าการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่น่าจะใช่แนวมั้งคะไม่คิดว่าชาไม่เคยคบใครในวงการเลยนะ
อืม ครับ อืมขอย้อนถามเรื่องที่แบบว่ามีดอกไม้ในวันวาเลนไทน์นี่ตัวพี่พกเองมีแบบ
อะไรนะคะ
เอามาให้บ้างไหมครับแบบว่า
ดอกไม้
เออมีส่งเพื่อจะอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่โฟเอามาให้ไหม
ก็มีมีก็มีคนที่แบบเขาอยากจะคุยกับเราก็มีบ้างอะค่ะแต่ก็ชาไม่ได้อะไรดอกไม้ก็ดอกไม้ดอกไม้แล้วมันก็คือดอกไม้อะเข้าใจเปล่า
ก็คือของพี่พก
ก็ไม่ได้แบบ
มีของพี่พกไหม
มีของพี่โฟ
โอ๊ยไม่เขาคนนั้นหายไปแล้ว <laughs> คนนั้นหายไปไปไปนานแล้วค่ะคน
อ๋อ
แล้วเราถอนหุ้นจากกับจากของไฮโซโพกออกหมดเลยด้วยใช่ไหม
นั้น ใช่ค่ะใช่ก็ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนอะไรกับชาแล้วชาก็ซื้อหุ้นคืนกลับมาหมดเลยอะค่ะ
อืม คือขาดการติด
แสดงว่าแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อเลยแต่มีเจอวันวาเลนไทน์มีแบบออกไปกับเพื่อนๆแล้วก็ไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เจอโดยบังเอิญ
จะก็คุยกันคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยก็ดีใจมากที่แบบที่เขาดูมีความสุขอะค่ะ
อ๋อ อืม
เราก็ตั้งใจตัดขาดเลยเนาะ
เออชาเป็นคนตัดแล้วตัดเลยอะ <chuckles>
<chuckles> อ๋อก็คือจะไม่หวนไปคืนกับคนเก่าแน่นอนอะไรอย่างงี้
ไม่มีผล
อันนั้นต้องดูต่อไปเป็นเรื่องของอนาคตอะค่ะ
ครับ
อ่ะย้อนถามนิดนึงตอนที่มาร์ชบอกว่าไม่ได้ไปเจอที่ทองหล่อเออ
เออ
อืม
น้ำชาบอกไม่เจอแต่มาร์ชบอกว่าเจอ
แต่ว่ามาร์ทบอกว่าเจอ
โอเคไม่มันมีข่าวนี้เข้ามา
เออเรื่องนี้เออ
ชาก็เลยกลับไปย้อนดูที่ตัวเองพูดแล้วก็ย้อนดูที่ที่น้องเขาพูดอะนะคะ
พูดอืม
ก็ ตอนแรกอะชาที่ที่พี่ถามมาชาก็โอ๊ยไม่ไม่แล้วชาก็พูดว่าชาบอกว่าอ๋อแต่ก็มีเจอผ่านๆอ่าชาก็ก็เจอผ่านๆจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปคลุกคลีด้วยไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็เป็นข่งเป็นข่าวแล้วนี่ขนาดไม่ได้คลุกคลีด้วยยังเป็นข่าวเลยก็เลยแบบ ก็เลยไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงก็คือเจอค่ะแต่ว่าเจอแบบผ่านๆแล้วก็คุยกันนิดหน่อยก็เราเคยร่วมงานกันตั้งหลายเดือนนะคะ
อ๋ออาจสื่อสารผิดพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คือเขาก็ไม่ได้พูดผิดนะชาก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้พูดผิดคือเราอาจจะอย่างเขาคิดว่ามันเอ่อเพิ่งเจออ่าแต่ชาคิดว่ามันประมาณเกือบสองเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชาก็พูดว่าอ๋อไม่เจอนานแล้วคือเราอะตีความไม่เหมือนกันแต่ว่าแต่เราใช่เราเจอกันผ่านๆ
น้องมีถามมีไลน์มาถามไหมคะว่าทำไมตอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยก็มีเฮ้ยยูแบบเฮ้ยโอเคนะนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยชาก็ชาก็แบบเฮ้ยอ๋อโอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้พูดไม่ใช่พูดไม่ได้ไม่พูดความจริงหรือเปล่าเราก็พูดความจริง
อืม
ชาก็ก็ก็ตามนั้นแต่เราแค่อาจจะเข้าใจกันคนละแบบเขาพูดว่าเขาเพิ่งเจอแต่ว่าชาพูดว่าอ๋อชาชาไม่ได้เจอนานแล้วซึ่งเกือบสองเดือนที่ผ่านมามันแปลว่าไม่เจอนานแล้วของชาไงเข้าใจเปล่าคะค่ะ
โอเค